ล็อก Unlock มั่นใจ คลายกังวลด้วยบัญชีล็อกได้ บริการใหม่จากโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ ที่จะช่วยให้บัญชีผู้ใช้งานปลอดภัยยิ่งขึ้น ช่วยให้คุณมั่นใจ คลายกังวล ด้วยการล็อก โอน เติม จ่าย ออกจากบัญชี ปลอดภัย ล็อกการโอน เติม จ่าย ผ่านแอปได้ด้วยตนเอง สบายใจ ยังเห็นธุรกรรมขาเข้าขาออกได้ตามปกติ สะดวกรวดเร็ว ล็อกและปลดล็อกได้ง่ายๆผ่านแอป มาดูวิธีล็อกและปลดล็อกบัญชีผ่านโมบายแบงก์กิ้งจากธนาคารกรุงเทพได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามได้ให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ประเภทบัญชีที่ใช้บริการนี้ได้ บัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์และกระแสรายวัน บัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์ e-saving บัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศ ธุรกรรมที่ไม่สามารถทำได้เมื่อทำการล็อกบัญชีแล้ว ธุรกรรมขาออกผ่านแอป เช่น การโอนเงินภายในและระหว่างประเทศ การเติมเงิน การจ่ายบิล การสแกนเพื่อจ่ายเงิน การตั้งรายการทำธุรกรรมล่วงหน้า การถอนเงินไปใช้บัตรผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงเทพ และการถอนเงินผ่านตัวแทนของธนาคารกรุงเทพ ธุรกรรมหลักที่ยังสามารถทำได้เมื่อล็อกบัญชีแล้ว ธุรกรรมขาเข้า เช่น การรับเงินเข้าบัญชี การรับเงินด้วย คิว อาร์ Code การฝากเงินเข้าบัญชีที่ตู้อัตโนมัติหรือสาขา เช็คประวัติการทำรายการ เช็ครายละเอียดบัญชี ขอรายการเดินบัญชี ถอนเงินด้วยบัตรเดบิตผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ถอนเงินที่สาขา เช็คให้ชัวร์ก่อนล็อกบัญชี เนื่องจากการปลดล็อกบัญชี ต้องยืนยันตัวตนผ่านการสแกนใบหน้า หากท่านยังไม่อัปเดตข้อมูลบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต และการถ่ายภาพใบหน้าที่สาขาจะไม่สามารถปลดล็อกได้ ท่านสามารถเช็คการอัปเดตข้อมูลบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต และการถ่ายภาพใบหน้า ได้ง่ายๆตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนแรกให้ท่านเปิดเข้าใช้งานโมบายแบงก์กิ้งของธนาคารกรุงเทพ เลือกเมนูการตั้งค่า จะเข้าสู่หน้าจอการตั้งค่า ให้ท่านเลือกเมนูการยืนยันตัวตน ถ้าหน้าจอแสดงข้อความยืนยันตัวตนครบถ้วนแล้ว ท่านสามารถปลดล็อกบัญชีได้ ขั้นตอนการล็อกบัญชี ขั้นตอนแรกให้ท่านเปิดเข้าใช้งานโมบายแบงก์กิ้งของธนาคารกรุงเทพ เลือกเมนูบัญชี ให้ท่านเลือกบัญชีที่ต้องการล็อก เลือกเปิดใช้งานล็อกการโอน เติม จ่ายผ่านแอป จะเข้าสู่หน้าจอล็อกการโอน เติม จ่าย จะอธิบายรายละเอียดธุรกรรมที่ทำได้และทำไม่ได้เมื่อล็อกบัญชี และวิธีปลดล็อกบัญชี ให้ท่านเลือกเมนูล็อกโอนเติมจ่าย ให้ท่านใส่รหัสผ่านหกหลัก ก็จะมีข้อความแสดงที่หน้าจอคุณได้ล็อกการโอนเติมจ่ายของบัญชีนี้แล้ว หลังจากล็อกบัญชีเรียบร้อย เมื่อเรากดเติมเงิน หน้าจอจะแสดงข้อความไม่มีบัญชีที่ใช้ทำรายการได้ ไม่พบบัญชีเงินฝากในแอป หรือคุณได้ล็อกการเติมโอนจ่ายของบัญชีนี้ไว้ ให้ท่านปลดล็อกบัญชีก่อนทำรายการ เสร็จเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนการล็อกบัญชี ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปลดล็อกบัญชี ให้ท่านเลือกเมนูบัญชี จะแสดงบัญชีที่เราล็อกไว้ให้เลือกรายละเอียดบัญชี ให้ท่านเลือกปิดใช้งานล็อกการโอนเติมจ่ายผ่านแอป จะเข้าสู่หน้าจอวิธีปลดล็อก ซึ่งจะปลดล็อกด้วยการยืนยันตัวตนผ่านการสแกนใบหน้าในโมบายแบงก์กิ้ง ให้ท่านเลือกปลดล็อกการโอนเติมจ่าย ให้ท่านใส่รหัสผ่านหกหลัก จะเข้าสู่หน้าจอยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้า ให้ท่านอ่านรายละเอียดวิธีสแกนใบหน้าเสร็จแล้วกดต่อไป ให้ท่านเริ่มสแกนใบหน้า โดยขยับใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนด และทำตามข้อความที่ปรากฏบนกรอบ เช่น พยักหน้ากระพริบตาเป็นต้น จนสแกนใบหน้าสำเร็จ หลังจากยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าสำเร็จ ก็จะขึ้นข้อความ ปลดล็อกการโอนเติมจ่ายของบัญชีนี้แล้ว ท่านสามารถทำธุรกรรมการโอนเติมจ่ายของบัญชีนี้ได้ตามปกติ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการล็อกและปลดล็อกบัญชี ซึ่งเป็นบริการใหม่จากโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ ที่จะช่วยให้บัญชีผู้ใช้งานปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยการล็อกบัญชี ป้องกันไม่ให้สามารถโอนเงิน เติมเงิน จ่ายเงิน ออกจากบัญชีที่ทำการล็อกได้ สามารถเลือกบัญชีได้ด้วยตนเองผ่านมือถือได้เลย ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ